สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ PeeMovieDisc MylifeForever นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว วีซีดี เก่าเก็บการ์ตูนเทเลทับบี้นะครับ ผมขอเริ่มจากแผ่นแรกก่อนนะครับ แผ่นแรกจะเป็นนี่เทเลทับบี้ตอนมามะมาเต้นระบำ Musical Playtime นะครับ จะมี นี่ครับ จิงกี้วิงกี้โพลาร่าแล้วก็ดิปซี่นะครับ อันนี้จะเป็น Compact Disc Digital Video นะครับ CVD International อันนี้จะเป็น Movie Disc ราคา 120 บาทนะครับ ส่วนหลังปกก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือใบอนุญาตแบบที่มีรหัสจังหวัดกับผู้รับรองสำเนา หรือว่าใบอนุญาตแบบสมัยก่อนนะครับ อันนี้คือคำเตือนนะครับ อันนี้คือที่อยู่ของบริษัท Movie Disc แล้วก็ จำหน่ายโดยบริษัท Audio and Video นะครับ ผลิตโดย Two Dimension อันนี้คือที่อยู่ฐานการผลิตก็คือตำบลพิมลราชบางบัวทองจนนทบุรีนะครับ อันนี้โทรศัพท์กับโทรสาร อันนี้จะเป็น CVD International ผู้ ได้รับอนุญาตให้ใช้สิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ อันนี้จะเป็น นี่ครับ จะมี CVD กับ Movie Disc อยู่ อันนี้จะเป็นเหล่าเทเลทับบี้ทั้ง 4 นะครับ อันนี้จะเป็นชื่อตอน อันนี้จะเป็นเทเลทับบี้ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ ต่อไปตอนต่อไปนะครับ ตอนต่อไปจะเป็นเทเลทับบี้ หิมะแสนสนุกเทเลทับบี้ and the Snow นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มี CVD Movie Disc เหมือนเดิมนะครับ ราคาเดิม อันนี้เหล่าทั้ง 4 อยู่ พื้นที่สีขาวๆที่มีสีเขียวปกคลุมอยู่นะฮะปกคลุมอยู่นะฮะ อันนี้อยู่ทุ่งหญ้านะครับ แต่ว่าจะมีหิมะสีขาวปกคลุม ส่วนหลังปกก็แบบนี้นะครับ นี่ใบอนุญาตก็เหมือนเดิมนะครับ หมึกสีดำที่อยู่ของบริษัทก็เหมือนเดิม มาดูแผ่นกันเลย อันนี้คือเทเลทับบี้หิมะแสนสนุกนะครับ คือสกรีนแผ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ ผลิตใหม่ก็ใช้อีกแบบหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นของ original นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ แผ่นต่อไปจะเป็น Teletubby คริสต์มาสแสนสนุกของ Teletubby นะครับ อันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษจะเขียนว่า Happy Christmas from the Teletubby อันนี้จะเป็นรูปเหล่า Teletubby กับต้นคริสต์มาสแล้วก็ของขวัญนะครับ ก็อันนี้ผมบอกไปแล้วนะครับ มีแค่ CVD Compact Disc Digital Video ก็ Movie Disc แล้วก็ 120 บาท หลังปกก็จะเป็นแบบนี้ครับ ข้างหลังปกก็เหมือนเดิมนะครับ นี่แล็กดอลใบอนุญาตเหมือนเดิมที่อยู่ของบริษัทก็เหมือนเดิม ผู้ได้รับอนุญาตก็ เหมือนเดิมหมดเลยครับ อันนี้จะเป็น เทเลทับบี้หิมะ ไม่ใช่ดิ อันนี้จะเป็นเทเลทับบี้ คริสต์มาสแสนสนุกของเทเลทับบี้นะครับ อันนี้จะมีทั้ง Movie Disc กับ CVD อยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็น Movie Disc Animate นะครับ อันนี้จะเป็นเหล่าทั้ง 4 อยู่บน หน้าต้นคริสต์มาสแบบนี้นะครับ อันนี้คือที่อยู่ของบริษัทของภาษาอังกฤษ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็น copyright นะครับ 2002 Movie Disc ก็คือ อันนี้ผลิตอยู่ในปี 52 นะครับ แต่ใบอนุญาตจะเป็น เลขไอ้นี่ครับ เลขทับ44เหมือนเดิม แผ่นต่อไปครับ แผ่นต่อไปก็จะเป็น Teletubby โอ้โห Message and Murder นะครับ อันนี้โพยืนเด่นสง่ามาก อันนี้จะเขียนว่าโอโอวันมอมแมมของ Teletubby นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิม CVD International แล้วก็ Compact Disc Digital Video แล้วก็ราคา 120 บาท แล้วก็ Movie Disc นะฮะ ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยใบอนุญาตเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยครับ แต่แค่ต่างกันแค่ชื่อตอนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนแผ่นนั้นหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ มันจะเขียนแบบนี้เลยนะครับ Teletubby อันนี้คือชื่อตอนนะฮะ อันนี้จะเป็นโลโก้วิดีโอ CD Compact Disc Digital Video ภาคไทยนะครับ แผ่นต่อไปก็จะเป็น Teletubby Busy Day วันวุ่นวุ่นนะครับ ซึ่งมันเป็นตอนแรกที่ผมเคยซื้อไว้นะครับ อันนี้คือ Teletubby ชอบเล่นสนุกทั้งวัน อันนี้จะเป็น CVD เหมือนเดิม Compact Disc อันนี้จะเป็น Movie Disc นะครับ ส่วนข้างหลังก็แบบนี้นะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ แต่ว่าตอนที่ผมเคย opening ไว้เมื่อ2 ปีที่แล้วอ่ะ ไม่มี Movie Disc นะครับ จะมีแค่ CVD แล้วก็คำเตือน แล้วก็ใบอนุญาตนะครับ มันจะเขียนว่า Teletubby Video CD Compact Disc Digital Video และภาคไทย แล้วก็นี่ชื่อตอนครับ วันวุ่นๆนะครับ แต่ว่าไอตอนที่ผมซื้อไปก่อนหน้านั้นอ่ะ มันไม่ใช่แบบนี้นะครับ ไม่ใช่สกรีนแผ่นแบบนี้ มันจะเป็นแบบแผ่นสีชมพู แล้วก็มีเลขรหัสบอกมีโลโก้ Movie Disc แล้วก็โลโก้ CVD ด้วยนะครับ ก็มีประมาณนี้ แผ่นสุดท้ายจะเป็น Teletubby ตอนหลับชนะ Teletubby Bedtime นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องสนุกและเพลงไพเราะจากดินแดน Teletubby ก็รายการนี้ผลิตทั้งหมดโดยเป็นของ BBC นะครับ แต่แค่ CVD เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อยู่ ก็คือ CVD เป็นคนซื้อลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้จะเป็นโลโก้ CVD International นะครับ อันนี้คือ Movie Disc 120 บาทเหมือนเดิม ก็อย่างที่พี่บอกไปคือ ถ้าเล่นในหน้าจออ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ครับ มีแค่ CVD เหมือนเดิม Info กับคำมีคำเตือนแล้วก็ขึ้นไป Info เลยครับ นี่คือเลขใบอนุญาตนะครับ ก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย มันจะเป็นแผ่นสีน้ำเงินรูปดอกไม้แล้วก็รูปดาวนี่ก็คือเราทั้งสี่กำลังนอนอยู่นะครับ อันนี้คือ Teletubby หลับกันนะ Teletubby นะครับ อันนี้จะเป็น Ragdoll CVD แล้วก็ Movie Disc นะครับ อันนี้จะเป็น Compact Disc Digital Video ภาคไทย Video CD แล้วก็นี่คือเลขรหัสใบอนุญาตนะครับกท2265/45ส่วนอันนี้จะเป็นรหัสจะเป็น 44 อันนี้จะเป็น 4957/43 นะครับ แต่ว่าในหน้าจอผมไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไร อันนี้ก็จะเป็นกท5098/43 เหมือนกัน อันนี้จะเป็น 1875/44 ขออภัยด้วยครับมึงดำมันบัง ส่วนอันนี้จะเป็น นี่ครับกท8211/44 อันนี้จะเป็นเลข 1839/45 นะครับ นี่คือเลขใบอนุญาต ส่วนอันสุดท้ายจะเป็นเลขกท 2265/45 ก็ทุกอย่างตรงหมดเลยครับ ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ